เมื่อฐานะทางสังคม คืออุปสรรคอันใหญ่หลวงสำหรับความรักของหลายๆคน โศกนาฏกรรมแห่งความรักจึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ใครกันหนอเป็นคนกำหนด ใครกันหนอที่พาให้พวกเขามาเจอกัน พาให้พวกเขารักกัน แล้วทำไมต้องพลัดพรากพวกเขาจากกันด้วย เรื่องเล่าซ้อนใจ อุทัยทิพย์ channel เต็มใจเสนอ ผลงานสุดคลาสสิกของร้อยหนาม บ้านริมน้ำความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยว ใช่สัญลักษณ์ของความเปล่าเปลี่ยว ความเดียวดายหรือไม่ ถ้าใช่ หมายความว่า เพียงลำพังไม่มีใคร ใช่หรือไม่ หากใช่ นั่นคือไอ้ว่านในขณะนี้ มันไม่มีใคร มีเพียงม่านดำแห่งรัตติกาลที่คลี่คลุมอยู่รอบกายมีเพียงสายน้ำที่ไหลเอื่อยอย่างเกียจคร้าน เมื่อถูกสายลมยามดึกโชยพัดพาเป็นระลอกคลื่น มีเพียงเสียงแมลงและนกกลางคืนที่ส่งเสียงขับขานกรีดร้องระงมบาดลึก ลงไปในหัวใจที่ปวดร้าว บางคราบางครั้ง เสียงของมันก็คล้ายกับข่มขวัญ ผู้คนให้ตกอยู่กับความหวาดหวั่นพรั่นพรึงอย่างเย็นเยียบในยามวิเวกมันเป็นสรรพเสียงมโหรีของธรรมชาติตามครรลองแห่งรัตติกาล มันนั่งอยู่ภายในศาลาริมน้ำที่ทรุดโทรม หลังคาปรากฏรอยรั่วพรุนจนยากจะนับถ้วนทั่ว พื้นไม้กระดานที่ผุกร่อนไปตามกาลเวลา ไม่ต่างไปจากเสาไม้ที่ฝังจมลงสู่พื้นดินใต้แม่น้ำ ยามใดที่สายน้ำมาเกิดเกลียวคลื่นโหมกระหน่ำศาลาริมน้ำแห่งนี้ก็ไม่ต่างไปจากแพไม้ที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางมหรรณพกว้างใหญ่ มันสั่นคลอนไหวสะท้านไปตามกระแสคลื่น จนคล้ายจะจมดิ่งลงใต้แม่น้ำที่เย็นเยียบ มันนั่งอยู่ภายในศาลาริมน้ำ มันนั่งนิ่งไม่ไหวติงคล้ายดังหุ่นที่สลักจากไม้ผุผุ จากช่างฝีมือดีแต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเสกสรรขึ้นมา คล้ายเป็นส่วนเกินจากฝีมืออันเลอเลิศของเขา มันนั่งนิ่งอยู่ณที่แห่งนี้มานานกว่าค่อนคืนแล้ว มันเมื่อมองอย่างเลื่อนลอย แต่จุดหมายคือบ้านหลังใหญ่ที่อยู่อีกฟากของฝั่งคลอง บ้านหลังใหญ่หลังนั้น ในคืนนี้ถูกประดับประดาด้วยโคมไฟแสงสีหลากหลาย ที่มีสีสันงดงามในสายตาของผู้คนทั่วไป แต่กับมัน สีสันจากโคมไฟเหล่านั้น มีรูปลักษณ์ไม่ต่างไปจากในตาของปีศาจสักเท่าไหร่นัก ปีศาจแห่งความพลัดพราก จะมีสักกี่คนที่จะมีความคิดที่อัปลักษณ์เช่นมัน นอกจากมันแล้วอาจจะมีอีกเพียงคนเดียวนั่นคือ เรไร เธอเป็นหญิงสาวที่งดงามสดใสดังมวลพฤกษา ที่ส่งกลิ่นหอมขจรกระจายกรุ่นจรุงยามรุ่งอรุณ เส้นผมที่ยาวสลวยดำขลับเป็นประกาย ในตาโตทอประกายแจ่มใสเดียงสา ผิวกายละเอียดขาวอ่อนนุ่ม รูปร่างอรชรน่าทนุถนอม เรไรเป็นบุตรสาวคนเดียวของครอบครัวในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ บ้านหลังนี้ที่ค่ำคืนนี้ถูกตกแต่งประดับประดาด้วยความหลากหลายของโคมไฟต่างสี ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรื่นรม บ้านหลังนี้ถูกตกแต่งให้เป็นสถานที่จัดงานวิวาห์ให้กับลูกสาวเพียงคนเดียว เรไรจะแต่งงานกับใคร ในเมื่อคนที่เธอรักยังคงนั่งอยู่ที่นี่ ที่ศาลาริมน้ำที่ผุเก่าทรุดโทรมแห่งนี้ ไอ้ว่านมันยังจำคำคำนั้นได้ดี คำที่เรไรเคยกล่าวกับมัน คำพูดประโยคนั้นคล้ายดังวิวแผ่วแว่วเบามาจากแดนไกล คำคำนั้นเปรียบเสมือนมโหรีจากแดนสวงที่จงใจบรรเลงให้มันเป็นผู้รับฟังแต่เพียงผู้เดียว เรไรรักพี่ว่าน ชาตินี้จะไม่ขอมีใครอีกนอกจากพี่ว่านคนเดียวเท่านั้น แล้วทำไมเรไรต้องแต่งงานกับคนอื่น ในเมื่อไอ้ว่านชายคนที่เรไรเคยบอกรักยังนั่งอยู่ที่นี่ ยังนั่งอยู่อย่างเดียวดายและอ้างว้าง เรไรกำลังจะแต่งงาน พี่ว่านช่วยเรไรด้วย มันนิ่งอึ้งเมื่อได้รับฟังประโยคนั้นของเรไรหญิงคนรัก หญิงสาวที่เกาะกุมและครอบครองบีบกำหัวใจดวงน้อยๆแต่ยิ่งใหญ่ด้วยความรักของมันเอาไว้ วันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่มันได้พบกับเรไร เธอนัดให้มันไปพบอย่างร้อนรน มันว่ายน้ำจากตรงนี้ ตรงศาลาริมน้ำที่ท่าน้ำหน้าบ้านของมัน จนไปถึงท่าน้ำที่หน้าบ้านของเธอ มันมุดน้ำเข้าไปอยู่ใต้ศาลาริมน้ำ ส่วนเธอนั่งอยู่ที่ขั้นบันไดที่ยื่นลงสู่แม่น้ำ สถานที่แห่งนี้คือ สถานที่ที่ไอวานใช้เป็นที่นัดพบกับเรไร เรไร ถูกพ่อแม่บังคับให้แต่งงาน เธอรำพันต่อไปเมื่อยังเห็นมันนิ่งอึ้ง แต่ในประโยคนี้ ไม่ได้มีเพียงน้ำเสียงเท่านั้นที่สั่นเครือ ไอ้ว่านมันยังได้เห็นน้ำตาของหญิงคนรักของมันที่ไหลเอ่อออกมาเต็มสองแก้มนวล สองตาที่เคยประกายสดใส แต่ในคราวนี้ แปดเปื้อนไปด้วยคราบความอาดูรเศร้าโศกและหม่นหมอง รอยคล้ำและแดงก่ำรอบดวงตาของเธอ บ่งบอกให้ไอ้ว่านได้รับรู้ว่า เธอผ่านการร่ำไห้มาเป็นเวลาเนิ่นนาน ไอ้ว่านคล้ายดังมีน้ำหลั่งไหลออกมา แต่ไม่ใช่ที่ดวงตา แต่เป็นที่หัวใจ และน้ำที่หลั่งไหลหยาดรินออกมาก็หาใช่น้ำตาไม่ แต่เป็นสายเลือดที่มันหลั่งพรั่งพรูจนมันแทบจะกระอักออกมาให้เรไรได้เห็นว่า มันอัดอั้นเจ็บแค้นไปไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเธอ แต่มันเจ็บแค้นใคร เจ็บแค้นอะไร อาจจะเป็นความเจ็บแค้นต่อโชคชะตา อาจจะเป็นความเจ็บแค้นเพราะความยากไร้ ทำไม เสียงของมันเล็ดลอดออกมาแผ่วเบาคล้ายดังเสียงกระซิบกระซาบที่ดังหวิวแว่วล่องลอยมาจากแดนสนธยา พ่อกับแม่บอกว่า คนที่เรไรจะแต่งงานด้วยเป็นคนดี เหมาะสมกับเรไรทุกประการ แต่เรไรรู้ดีว่าที่พ่อแม่ต้องการให้เรไรแต่งงานนั้น มีสาเหตุอีกหนึ่งประการ เรไรพูดยังไม่ทันจบประโยค พลันเงียบไป แต่ไอ้ว่านมันก็ร่วงรู้ดีต่อสิ่งที่หญิงสาวไม่ได้กล่าวออกมา พ่อแม่ของเรไรเกลียดไอ้ว่าน ต้องการพรากเรไรไปจากไอ้ว่าน ในเมื่อเรไรไม่พูดออกมา ไอ้ว่านมันก็ไม่กล่าวออกไปเช่นกัน แต่คำคำนี้มันยังย้ำทวนกระทบอยู่ในจิตใจของมันอยู่ตลอดเวลา ไอ้ว่านหลับตาลงอย่างปวดร้าว มันไม่อยากฝืนมองแม้กระทั่งแผ่นฟ้าหรือผืนน้ำ เพราะความรู้สึกของมันบ่งบอกว่าทั้งสองสิ่งนี้กำลังหัวเราะเย้ยหยันต่อมัน และความเย้ยหยันเหยียดหยามนั้นก็คล้ายคมมีดที่กรีดหัวใจของมันให้แหลกสลายไปแล้ว จนไม่เหลือเศษชิ้นดี แต่ไอ้วานมันก็สำนึกรับรู้อยู่ในอกว่า เสียงที่มันได้ยินอยู่นั้น ไม่ได้รับฟังจากทางโสต แต่เป็นหัวใจที่ปวดร้าวของมันต่างหากที่รับฟังเสียงเย้ยหยันที่แสนร้าวรานนั้น พี่วาน ช่วยเรไรด้วย เรไรอยู่ไม่ได้หากไม่มีพี่วาน เสียงวิงวอนเสียงสะอื้นร่ำไห้ของหญิงสาวคนรักยังตราตรึงสลักอยู่ในความรู้สึกรันทดของไอ้ว่าน เสียงวิงวอนที่แสนร้าวรานของหญิงคนรักคล้ายเหล็กร้อนแดงฉานนาบกระทบผิวกาย ร่องรอยแผลที่สลักประทับอยู่นั้นไม่มีวันเลือนหาย จะให้พี่ช่วยเรไรได้ยังไง พี่อยากช่วยเรไรใจแทบขาด พี่ช่วยเรไร ก็เสมือนพี่ได้ช่วยเหลือตัวพี่เอง แต่จนใจที่พี่ไม่มีความสามารถ พี่ผิดเอง พี่ผิดเองเรไร ไอ้ว่านร่ำไห้เป็นครั้งแรกในชีวิตของลูกผู้ชาย ที่มันต้องหลั่งน้ำตาออกมา ชีวิตที่ต้องลำเค็ญอยู่กับไร่นา ชีวิตที่ต้องฟันฝ่าความลำบากยากแค้นนานับประการ ชีวิตเหล่านี้ ไม่เคยทำให้ไอ้ว่านต้องหลั่งน้ำตา แต่ในครั้งนี้ มันต้องหลั่งน้ำตาให้กับหัวใจของมัน หัวใจที่ถูกจำพราก ในคืนนี้ ไอ้ว่านมันยังร่ำไห้และยังนั่งอยู่ภายในศาลาริมน้ำแห่งนี้ โดยที่สายตาของมัน ไม่ได้บิดเบือนหันเหไปจากบ้านหลังนั้นแม้แต่น้อย แม้ว่าน้ำตาของมันที่เอ่อล้นจะหยาดหยดลงสู่ผืนน้ำเบื้องล่าง เสมือนจะฟ้องร้องขอความเห็นใจจากสายน้ำ อันเป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตของมันมาตั้งแต่เกิด ว่าไอ้ว่านคนนี้ มันก็ร้องไห้เป็นเหมือนกัน เมื่อคนที่มันรักกำลังจะถูกพรากไป มันยังจดจำได้ดี ในวันที่มันพบกับเรไรเป็นครั้งแรก มันก็มานั่งอยู่ที่ศาลาริมน้ำแห่งนี้ในยามเย็น เรือลำน้อยล่องลอยออกจากท่าน้ำฝั่งตรงข้าม มุ่งสู่กลางแม่น้ำ เรือลำน้อยมีเพียงหญิงสาวเพียงลำพัง ยามโพลเพลลางเลือนไอ้ว่านจ้องมองการกระทำของคนที่อยู่ภายในเรือ ที่กำลังยื่นมือเรียวออกไปนอกเรือเพื่อเด็ดดอกบัวที่โผล่ดอกอยู่เหนือผิวน้ำ แต่ดอกบัวนั้นอยู่ไกลเกินไป และประสบการณ์การบังคับเรือของหญิงสาวคงมีไม่มากพอ ในขณะที่เธอยื่นมือเอื้อมออกไปนอกเรือ เธอเอนร่างมากเกินไป น้ำหนักจึงเอียงไปอยู่เพียงด้านเดียว เรือจึงพลิกคว่ำ ไอ้ว่านอดไม่ได้ที่จะลอบขบขันในท่าทีของหญิงสาว แต่สีหน้าระรื่นของมันพลันชะงัก เมื่อหญิงสาวผู้นั้นชูมือขึ้น พลางส่งเสียงร่ำร้องขอความช่วยเหลือ สลับกับร่างที่จมลงสู่ใต้ผิวน้ำและโผล่พรวดขึ้นมาในบางครั้ง มันกระโจนลงไปในสายน้ำทันที ร่างของมันไม่ต่างไปจากปลาที่คะนองน้ำ ดำผุดดำว่ายเพียงชั่วครู่ จึงคว้าร่างของหญิงสาวขึ้นมาจนได้ และพาเธอเข้าฝั่งที่เธอออกเรือมา เมื่อหายจากอาการสำลักน้ำและความแตกตื่น หญิงสาวได้สติจึงจ้องมองมันอย่างซาบซึ้งในบุญคุณ เรไร ขอบคุณพี่นะจ๊ะ ที่ช่วยชีวิตเรไรเอาไว้ เสียงที่หวานสดใส แม้จะแฝงความตื่นเต้นตระหนก แต่ก็ทำให้ไอ้ว่านถึงกับเคลิบเคลิ้ม ตะกุกตะกักตอบออกไป ไม่ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ เรียกพี่ว่าว่านก็ได้ พี่ชื่อว่าน จากนั้นความสัมพันธ์ของคนทั้งสองก็ถูกสานต่อ ถูกถักทอด้วยสายใยแห่งมิตรภาพ ความรักจึงก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ นอกจากทั้งสองเท่านั้น เรไรเคยบอกกับมันว่า บ้านของพี่ว่านน่าอยู่จังเลย สงบร่มรื่น พี่ว่านอยู่กับใครล่ะจ๊ะ มันยิ้มอย่างเป็นสุขกล่าวตอบออกมา พี่อยู่คนเดียว บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อกับแม่ของพี่ สร้างขึ้นเมื่อตอนที่ทั้งสองครองรักกันใหม่ๆ แต่ในเวลานี้ท่านทั้งสองจากพี่ไปเสียแล้ว พี่ว่านคงเสียใจมากที่พ่อกับแม่ของพี่จากไป ไอ้ว่านหน้าสลดกล่าวออกไปว่า การพลัดพรากนั้นเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ที่ไม่มีมนุษย์คนไหนได้รับการยกเว้น ยิ่งเป็นการตายจาก ยิ่งไม่มีหนทางหลีกเลี่ยง แม้เราไม่ต้องการ แต่เมื่อถึงเวลาก็ไม่มีหนทางหลบหลีก มีเพียงหนทางเดียวคือการยอมรับ มันยังถอนหายใจกล่าวต่อไป แต่เมื่อใดที่พี่อยู่ที่บ้านหลังนี้ พี่กลับมีความอบอุ่น มีความรู้สึกคล้ายกับว่าท่านทั้งสองไม่ได้จากพี่ไปไหน พี่ก็อธิบายไม่ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะพี่ผูกพันกับบ้านหลังนี้มานานก็เป็นไปได้ น่ารักจัง เรไรชอบบ้านของพี่ว่าน บ้านเล็กน่ารักอยู่ริมน้ำ เรไรขอเรียกบ้านหลังนี้ว่าบ้านริมน้ำได้ไหมจ๊ะ ไอ้ว่านยิ้ม จ้องมองเข้าไปในดวงตาสดใสของสาวคนรัก ที่พยายามหลบเลี่ยงสายตาของมันอย่างเอียงอาย เมื่อใดที่พี่เก็บเงินได้มากพอพี่จะไปสู่ขอเรไล แล้วเมื่อนั้นเราทั้งคู่จะมาครองรักกันที่บ้านหลังนี้ด้วยกันนะ ความรักของไอ้ว่านและเรไรก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและจบลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน หรือทุกประการมักเป็นเช่นนี้ มาอย่างรวดเร็ว และเมื่อถึงเวลาจากก็รวดเร็วไม่ต่างกัน ค่อนคืนล่วงไป ไอ้ว่านยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม แต่เป็นครั้งแรกที่มันเบือนหน้าละสายตาจากบ้านหลังใหญ่ที่อยู่อีกฟากฝั่งคลอง เพื่อหันกลับมามองที่บ้านของตน บ้านริมน้ำมันถึงกับร่ำไห้อีกครา มันสะทกสะท้อนในดวงจิต ความเจ็บปวดที่อัดแน่นอยู่เต็มอกจนต้องล้นทะลักออกมาเป็นน้ำตา พี่ก็อยู่ไม่ได้ หากไม่มีเรไร มันพร่ำรำพันอย่างสิ้นหวัง ความโกลาหลจากบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ ผู้คนแตกตื่นวิ่งพล่านอย่างลนลานโอลมาน ส่งเสียงโหวกเวกลั่นคุ้งน้ำ ไอ้ว่านพยายามรับฟัง แต่ก็ไม่สามารถรับฟังเรื่องราวใดๆได้ งำความสงสัยซุกซ่อนเอาไว้ภายในใจอย่างร้อนรุ่ม เกิดอะไรขึ้นที่บ้านหลังนั้น เป็นครั้งที่สองของค่ำคืนนี้ ที่ไอ้ว่านหันกลับไปมองทางด้านหลัง เมื่อปรากฏเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำลงบนใบไม้แห้งทางด้านหลัง และเมื่อหันกลับไปมอง มันต้องอุทานออกมาอย่างคาดไม่ถึง เรไร แสงนวลของดวงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบผิวกายของหญิงสาวทำให้เธอดูโดดเด่นขึ้นในยามราตรี ใบหน้างดงามหวานซึ้ง ที่น่าจะปรากฏร่องรอยโศกเศร้าหมองหม่น แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น ความเอิบอิ่มสดใสเปี่ยมล้นด้วยความสุขปรากฏแทนที่ คล้ายเธอได้ปลดเปลื้องพันธนาการแห่งความทุกข์ระทมไปจนหมดสิ้น พี่ว่าน เธอเปล่งน้ำเสียงที่หวานแว่วแผ่วเบาออกมา แต่ไอวานฟังคล้ายน้ำเสียงนั้นวิเวก เย็นเยียบยิ่ง เธอเดินอย่างแช่มช้า ตรงเข้ามานั่งเคียงคู่กับมัน ในศาลาริมน้ำแห่งนั้น เรไรคิดถึงพี่ว่านเหลือเกิน เธอคร่ำครวญ พี่ก็คิดถึงเรไรจนใจแทบขาด แต่ เรไรมาหาพี่ได้ยังไงอะ ไอ้ว่านพร่ำเพ้อออกไปเช่นกัน แต่มันก็อดที่จะสงสัยต่อการปรากฏตัวของหญิงสาวคนรักอยู่คลามคลัน เรไรหนีมาจ้ะ เธอตอบและกล่าวไป เรไรหนีมาหาพี่ว่านโดยทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ที่นั่นที่บ้านหลังนั้น เพื่อมาหาพี่ ไอ้ว่านกล่าวต่อด้วยความอิ่มเอมใจ ใช่จ้ะ เรไรมาหาพี่ มาอยู่กับพี่ที่บ้านหลังนี้ของเราทั้งสองคน บ้านริมน้ำ เรไรกล่าวพร้อมชี้นิ้วเรียวงามไปยังบ้านหลังนั้นที่เก่าและทรุดโทรม แต่ในขณะนั้นมันคือวิมานรักของคนทั้งสอง เรไร ยอดรักของไอ้ว่าน มันโอบกอดร่างของหญิงคนรักเอาไว้แนบแน่นคล้ายหวั่นเกรงว่าร่างของเธอจะสูญสลายเลือนหายไปจากมันอีกครา มันยิ้มระรื่น ปลาบปลื้มคล้ายดังหลายวันที่ผ่านมานี้ ไม่เคยปรากฏเค้าความอดูลเศร้าโศกเข้ามากรายกล้ำเรไรค่อยๆดันแผ่นอกของมันออกช้าๆส่งเสียงแผ่วเบาออกมา พี่ว่าน ใกล้สว่างแล้ว เราเข้าไปในบ้านกันดีกว่าก่อนที่จะมีใครผ่านมาเห็นเราสองคน ไอ้ว่านพยักหน้าช้าๆอย่างเห็นพร้อง มันโอบร่างของหญิงคนรักประคองกอดอย่างทนุถนอม พากันเดินออกจากศาลาริมน้ำเพื่อตรงไปที่บ้านริมน้ำ ขณะที่ทั้งคู่เดินโอบกอดกันออกไปจากศาลาริมน้ำ พร้อมเสียงหัวเราะอย่างรื่นรมสำราญที่ดังออกมา แต่ก่อนที่ร่างของทั้งคู่จะเดินไปถึงบ้านหลังนั้น ที่เป็นจุดหมาย ร่างของทั้งสองกลับค่อยๆเรือนหายไปทีละน้อย จนอันตรธานไปหลงเหลือไว้เพียงความว่างเปล่า แต่เสียงหัวเราะต่อกระซิกยังดังกระซิบกระซาบมาตามสายลม พร้อมเสียงเห่าหอนโหยหวนของเหล่าสุนัขในละแวกนั้น ที่ส่งเสียงขานรับต่อกันเป็นระยะ ความรักของไอ้ว่านกับเรไร ไม่ได้ถูกพลัดพรากอีก เพราะทั้งคู่เลือกที่จะรัก เลือกที่จะเคียงคู่กัน ตราบจนนิรันดร์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบ้านริมน้ำ จากบทประพันธ์ของร้อยหนาม อุทัยทิพย์ channel ขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดไปนะครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับอุทัยทิพย์ channel ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ